ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Enjoy m a b o นะครับ มาวันนี้เราก็มาอยู่กันเหมือนเดิมกับเกม Minecraft นะครับ มาเมื่อคลิปที่แล้วผมมาสอนวิธีการทำปืนใหญ่ TNT นะ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่ธนูครับ ธนู มา ไปดูกันเลยวิธีทำง่ายๆครับ สิ่งของที่ต้องเตรียม 1 ถังน้ำ 2 TNT อ่ะแค่นี้ก็ได้ 1 ตี 1 2 3 ตีให้ได้แบบนี้แล้วก็ตีอีก ตี 9 บล็อก 3 ชั้นนะ แล้วมันจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณใส่น้ำ ใส่น้ำ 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 <coughs> ให้ก็ไม่สบายนะครับ นะใส่น้ำ ใส่น้ำไปนะ ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำให้เรียบร้อย เสร็จแล้วมันก็เป็นแบบนี้ แล้วจากนั้น เอ้ย ลืมธนู คุณต้องเอาธนูด้วย เพราะว่ามายิงเป็นลูกธนู อ่ะ วางTNT ให้ได้แบบนี้ อ่ะ แล้วจากนั้นคุณก็ทำแบบนี้ คุณจะยิงเท่าไหร่ก็ได้ นะ แต่คลิปนี้จะสั้นกว่า ปืนใหญ่ TNT นะ ต่อไปก็คือไฟแช็ก ไฟแช็ก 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 เสร็จแล้วก็เริ่มจุดตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ข้างบน มาดูกัน ตูม เห็นไหม แต่ว่าถ้าอยากให้มันสูงกว่านี้ก็ คุณก็สามารถปรับให้มัน แบบว่า ปรับให้มันสูงกว่านี้ ปรับเข้าไป ปรับเข้าไปแบบนี้ แต่ผมขอเอาคลิปสั้นๆละกัน พอดีผมไม่สบายนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย